ถ้าเราจัดลูกค้าต้องว้าวลูกค้าต้องได้ และที่สำคัญของแถมจัดเต็ม สรุปเลยว่านาทีทองช่วงนี้ปุ๋ยเนี่ยเราจะลดกระสอบละประมาณ10 บาท แล้วก็เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็คือลดกระสอบละ10 บาทเหมือนกัน แล้วก็ยาเนี่ยก็จะลดประมาณ 20-30 บาทต่อขวด
อะไรอะเจ๊โอ้โหทำไมนาทีทองลดน้อยยัง
โอ้ย
เอาไหม
เฮีย
ปุ๋ยขอลูกละ300ได้ไหม
300 บาทเลยเหรอเฮีย
ใช่
แล้วได้ไหม
ยาเนี่ยนะมันน้อยไปขอ1แถม1ทุกบริษัทได้ไหม
1 แถม 1ได้ไหม
เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมีตั้งหลายบริษัทเนี่ยขอถุงละ300ได้ไหม
ถุงละ300ได้ไหม
มันต้องอย่างเงี้ยนาทีทองหนองม่วงการเกษตรต้องแบบนี้
อุ้ยเฮีย ต้องไปละ9-10 มิถุนายนนะคะอย่าลืมร้านหนองม่วงการเกษตรอยู่ที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีและจะมาไหมมาแน่นอนแล้วเจอกันที่
เจอกัน หนองม่วงการเกษตรวันที่9และวันที่10มิถุนายนนี้